ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์เด็ดประจำวันที่ สิบสาม กันยายนโดยโคตรเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์เด็ดเย็นนี้ขอเสนออะไรยังไงมาเรสกาชมซานโชของดีหลังเห็นการซ้อมของเขาแล้วโดยเอนโชมาเรสกานายใหญ่ของ ทางด้านของเชลซีนะฮะชื่นชมในตัวของเจดอนซานโชอีกตัวในแข้งใหม่หลังจากที่การซ้อมร่วมกับผู้เล่นคนอื่นๆว่าเขาเนี่ยจะเข้ามาช่วยทีมในครั้งนี้ได้อย่างแน่นอนโดยแข้งวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้ย้ายมาเล่นในทีมสแตมฟอร์ดบริดจ์ด้วยสัญญายืมตัวในช่วงซีซั่นนี้วันสุดท้ายของตลาดพอดิบพอดีโดยคาดการณ์กันว่ามีลุ้นประเดิมสนามให้กับสิงห์บลูในช่วงสุดสัปดาห์นี้ที่ทีมจะไปเยือนทางด้านของบรอนมัชโดยหลังจากที่ได้เห็นการซ้อมร่วมกันกับนักเตะในทีมแล้วจากทางด้านของมาเรสกาเองนั้นก็ออกมาเอ่ยปากชมนะฮะซานโชว่าทำได้ดีอย่างไรก็ตามกว่าที่หวังเอาไว้อีกและจะเข้ามาช่วยเสริมศักยภาพให้กับทางทีมได้เขาทำได้อย่างยอดเยี่ยมกว่าที่เราคาดหวังเอาไว้มาเรสกาได้กล่าวเขาเป็นนักเตะที่ดีมีศักยภาพในการดวลตัวต่อตัวกับคู่แข่งในพื้นที่สุดท้ายผมมั่นใจว่าเขาจะช่วยเราได้อย่างแน่นอนในครั้งนี้โดยส่วนใหญ่แล้วปีกของเราเนี่ยจะได้ดวลกันแบบตัวต่อตัวกับคู่แข่งที่ สิบ ครั้งต่อเกมสำหรับปีกทุกคนแล้วมันคือความฝันที่จะได้บุกไปข้างหน้าและก็สร้างโอกาสในการดวลตัวต่อตัวกับคู่แข่งในครั้งนี้เราปล่อยให้พวกเขาได้ลองอะไรแบบนั้นในหลายๆครั้งซึ่งผู้เล่นที่ดีสุดของเราในตอนนี้ก็คือโนนี่ในช่วงปรีซั่นเขาทำประตูมากมายสร้างโอกาสมาหลายครั้งในทุกครั้งเขาจะรับบอลและก็สามารถลุยไปดวลตัวต่อตัวกับโนนี่ทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากเลยนะแต่ว่าปีกของเราทุกคนต่างก็ทำงานได้ดีในเวลานี้เป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไรงานนี้ซานโชของดีที่หาคนที่จะมาปั้นได้ยากเหลือเกินครับเรามาดูข่าวต่อมากันครับ ยามาลยืนยันเลยว่ายันนะครับไม่เคยคิดจะตีจากบาร์เซโลนาแม้ว่าจะมีข่าวกับหลายทีมก็ตามทีโดยทางด้านของบรามินยามาลยืนยันว่าตนเองนั้นไม่เคยคิดที่จะย้ายหนีบาร์เซโลนาและก็พร้อมจะอยู่สร้างตำนานร่วมกับสโมสรโดยกองหน้าในวัย สิบเจ็ด ปีรายนี้ก้าวมาเป็นกำลังหลักสำคัญให้กับทางด้านของบาร์เซโลนารวมถึงทีมชาติสเปนโดยในช่วงหน้าร้อนที่ผ่านมาเพิ่งจะมีส่วนช่วยให้กระทิงดุนั้นคว้าแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบสี่ และก็มีชื่อในการลุ้นบาลงดอร์ในช่วงปีนี้ล่าสุดนั้นยามาลเนี่ยมีโอกาสจะออกรายการนะฮะเอลส์โฮมิงโกรูทางด้านของช่องอาเชน่าสามซึ่งตอนหนึ่งก็พิธีกรสอบถามเกี่ยวกับทางด้านของประเมินค่าตัวว่าตอนนี้แข้งวัยเจ็ดปีรายนี้ถูกวางเอาไว้อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรใช่หรือไม่ซึ่งผมเองนั้นก็ไม่ต้องการหนึ่งร้อยสิบล้านยูโรนี้อะไรนั่นหรอกนะเพราะมันหมายถึงผมจะต้องแยกทางกับบาร์เซโลนาผมหวังว่าผมจะไม่ต้องแยกทางกับสโมสรผมอยากจะเป็นตำนานของทีมตลอดไป โดยการถูกยกมาเปรียบเทียบด้านกับตำนานของลิโอเนลเมสซี่เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อเป็นอย่างมากนั่นหมายถึงคุณกำลังทำสิ่งที่ถูกต้องแต่ว่าผมต้องการจะให้ถูกจดจำนะว่าผมเป็นตัวเป็นเป็นผมเป็นยามรามิลยามาลในครั้งนี้สำหรับเจ้าของยามาลเนี่ยนะฮะยังคงมีสัญญาไปจนถึงช่วงกลางปี สองพันยี่สิบหก โดยฝั่งบาร์เซโลนาเตรียมที่จะขยายสัญญาเมื่อนักเตะอายุครบ สิบแปด ปีเต็มในครั้งนี้นั่นครับอ่าแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับเอาละยังไงเดี๋ยวไม่มีทีมเล่นราบิโอตยอมลดค่าเหนื่อยสองสโมสรดังพรีเมียร์ลีกเปิดศึกในการแย่งตัวนะโดยอาเดียงบราบิโอตมิดฟิลด์เลือดน้ำหอมตกเป็นข่าวพร้อมที่จะลดค่าเหนื่อยโดยมีสองสโมสรดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษพร้อมจะดึงตัวมาร่วมทีมโดยงานนี้ทางด้านของกิฟมีสปอร์ตรายงานข่าวนะว่าอาเดียงบราบิโอตกองกลางไร้สังกัดชาวฝรั่งเศสตัดสินใจยอมลดค่าเหนื่อยของตนเองเพื่อจะหาทีมใหม่ในการค้าแข้งโดยที่มีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็อาร์เซนอลที่ให้ความสนใจดึงมาเสริมความแข็งแกร่งในครั้งนี้ โดยราบิโอตในวัย ยี่สิบเก้า ปีหมดสัญญากับจูเวนตุสในช่วงจบฤดูกาลที่ผ่านมาและการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ก็ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนักทำให้ราบิโอตเนี่ยกลายเป็นนักเตะที่ไร้สังกัดทันทีโดยปัญหาสำคัญก็คือเรื่องของค่าเหนื่อยที่นักเตะต้องการสูงถึง สองแสนสี่หมื่น ปอนด์หรือประมาณ สิบจุดห้า ล้านบาทต่อสัปดาห์อย่างไรก็ตามรายงานข่าวล่าสุดระบุเลยนะว่าราบิโอตนั้นตัดสินใจยอมลดค่าเหนื่อยของตนเองลงมาเหลือเพียงแค่ สองแสนสองหมื่น ปอนด์หรือประมาณ เก้าจุดหก ล้านบาทต่อสัปดาห์ส่งผลให้ทางด้านของทางแมนยูก็พร้อมที่จะเริ่มกลับมาเดินหน้าการเจรจาของนักเตะอีกครั้งแต่ว่าก็ต้องเจอคู่แข่งสำคัญอย่างทางด้านของอาร์เซนอลที่พร้อมแย่งชิงตัวไปแทนที่มาร์ตินโอเดกาที่กำลังเจอปัญหาการบาดเจ็บในครั้งนี้อยู่เช่นเดียวกันนะเป็นว่างานนี้นะผมก็ถือว่าใครมีเงินถึงนะผมก็เอาไปได้เลยอาเดียงราบิโอตคนนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้เปิดค่าจ้างอของ ยี่สิบ ผู้จัดการทีมพรีเมียร์ลีกกันสักหน่อยใครรับรายได้มากที่สุดและก็ใครรับรายได้ต่ำสุดโดยอัปเดตรายได้ของ ยี่สิบ ผู้จัดการทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังมิเกลอาร์เตต้าตัดสินใจเซ็นสัญญาใหม่ สาม ปีกับอาร์เซนอลในสัปดาห์นี้ทำให้กุนซือสเปนิชได้รับค่าจ้างที่สูงเป็นอันดับที่สองของลีกโดยเดอะซันรายงานข่าวว่าอาร์เตต้ายังคงเป็นกุนซือที่ได้รับค่าจ้างสูงเป็นอันดับที่สองในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยมีรายได้อยู่ที่ สิบ ล้านปอนด์ต่อปีหรือประมาณ สี่ร้อยสามสิบแปด ล้านบาทต่อปีแต่ว่ายังห่างไกลจากการเป็นผู้จัดการทีมที่รับค่าจ้างสูงสุดของพรีเมียร์ลีกอยู่มากเลยนะเนื่องจากว่าอดีตเจ้านายของเขาอย่างเป๊ปกาดิโอลาได้รับค่าจ้างมากกว่าถึง สิบ ล้านปอนด์ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งรับอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ล้านปอนด์ต่อปีหรือประมาณ แปดร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาทต่อปีตามการรายงานของกิฟมีสปอร์ตในครั้งนี้โดยกุนซือใหญ่ได้รับเงินมากกว่าเฮดโค้ชคนอื่นเขาไม่ว่าจะเป็นทั้งอูไนเอเมอร์เอเมรีของแอสตันวิลล่าถึง สอง ล้านเอริกเชนฮากจากแมนเชสเตอร์เด็ดถึง สาม ล้านโดยการรายงานข่าวระบุเลยนะว่าแมนยูเนี่ยไม่สามารถจะเข้าไปเล่นในแชมเปี้ยนลีกได้ส่งผลให้ต้องลดเงินเดือนของกุนซือชาวดัชลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก เก้า ล้านปอนด์เหลือเพียงแค่ หกจุดเจ็ดห้า ล้านปอนด์ขณะที่อันโทนีอันโทนีอิราโอรานะฮะผู้จัดการทีมบอร์นมัธกลับมาเป็นกุนซือที่ได้รับค่าจ้างต่ำที่สุดในลีกได้รับเงินเพียงแค่ หนึ่ง ล้านปอนด์ต่อปีโดยเปิดค่าจ้างผู้จัดการทีมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันสักหน่อยว่าแต่ละคนนั้นได้เท่าไหร่กันบ้างเริ่มไปที่อันดับหนึ่งเป็นของเป๊ป กวาร์ดิโอลานะฮะจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ ยี่สิบ ล้านปอนด์ต่อปีอันดับสองเป็นมิเกลอาร์เตต้าจากอาร์เซนอล สิบ ล้านปอนด์ต่อปีอันดับสามเป็นอูไนเอเมรี่จากแอสตันวิลล่า แปด ล้านปอนด์ต่อปีอันดับสี่เป็นของเอริกเทนฮากจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หกจุดเจ็ดห้า ล้านปอนด์ต่อปีอันดับห้าเป็นอาร์เน่สล็อตจากลิเวอร์พูล หกจุดสองห้า ล้านปอนด์ต่อปีอันดับหกเป็นชอนไดจากเอฟเวอร์ตัน ห้า ล้านปอนด์ต่อปีอันดับเจ็ดเป็นของอังเก้บอสเซโกกูจากสเปอร์ ห้า ล้านปอนด์ต่อปีอันดับแปดเป็นโทมัสแฟรงค์จากเบรนท์ฟอร์ด สี่จุดห้า ล้านปอนด์ต่อปีอันดับเก้าเป็นทางด้านของโอลิเวอร์กราสเนอร์จากคริสตัลพาเลซ สี่จุดห้า ล้านปอนด์ต่อปีอันดับสิบเป็นของเอนโชมาเรสกาจากเชลซี สี่จุดสอง ล้านปอนด์ต่อปีอันดับที่สิบเอ็ดเป็นมาโกซิวาจากฟูแล่ม สี่ ล้านปอนด์ต่อปีอันดับที่สิบสองเป็นเอ็ดดี้ฮาวจากนิวคาสเซิล สี่ ล้านปอนด์ต่อปีอันดับที่สิบสามเป็นคูเรียนโรเปเตกีจากเวสต์แฮม สามจุดสี่ ล้านปอนด์ต่อปีอันดับที่สิบสี่เป็นคิแรนช์แมคแคนนาจากอีสต์วิทาว สาม ล้านปอนด์ต่อปี อันดับที่สิบห้าเป็นของนูโน่เอสปิริโตซานโตจากนอตติงแฮมฟอเรสต์ สอง ล้านปอนด์ต่อปีอันดับที่สิบหกเป็นแกรี่โอนิลจากวูฟตันวันเดอร์เรอร์ หนึ่งจุดห้า ล้านปอนด์ต่อปีอันดับที่สิบเจ็ดเป็นของแอนโดนีอิราโอราจากบอร์นมัธ หนึ่ง ล้านปอนด์ต่อปีอันดับที่สิบแปดฟาเบียนเคอร์เซเวอร์จากไบรตันไม่เปิดเผยอันดับที่สิบเก้าเป็นของสตีฟคูเปอร์จากเลสเตอร์ไม่เปิดเผยและก็อันดับที่ยี่สิบเป็นของรัสเซลมาร์ตินจากเซาท์แฮมป์ตันไม่เปิดเผยเช่นเดียวกันครับโอ้โหเป็นว่างานนี้ก็ถือว่าทางด้านของแมนซิตี้นะฮะถึงว่านะผมเป็นแชมป์สี่สมัยก็ลงค่าจ้างกับเป๊ปเนี่ยถึงยี่สิบล้านปอนด์ต่อปีเรียกว่ามากที่สุดในคนคุมในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเลยก็ว่าได้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงงานนี้เทนฮากบอกเลยว่ายันอูกาเจ้ฟิตพอมีลุ้นประเดิมผีเกมเยือนนักบุญนะโดยอีริกเทนฮากกุนซือของแมนยูออกมาเปิดเผยว่ามานูเอล อูกาเต้กองกลางตัวรับทีมชาติอุรุกวัยที่เพิ่งจะย้ายมาร่วมทีมช่วงท้ายของตลาดนักเตะซัมเมอร์ที่ผ่านมามีลุ้นลงประเดิมสนามให้กับทางทีมปีศาจแดงในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่จะบุกไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันในวันอาทิตย์ที่สิบห้ากันยายนนี้แม้ว่าจะยังไม่ได้มีเวลาซ้อมร่วมกับทีมมากมายก็ตามทีโดยอูกาเต้ย้ายจากทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงมาด้วยค่าตัวอยู่ที่ สี่สิบสอง ล้านปอนด์หรือราว หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า ล้านบาทในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ยังไม่มีโอกาสในการลงเล่นให้กับทางทีมปีศาจแดงเลยเนื่องจากว่า ทางด้านของการลงทะเบียนไม่ทันลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกที่แมนยูพ่ายต่อลิเวอร์พูลขาดลอยไปศูนย์ต่อสามและหลังจากนั้นก็เข้าสู่ช่วงเบรกทีมชาติพอดีทำให้กองกลางในวัย ยี่สิบสาม ปีต้องเดินทางไปรับใช้ชาติในเกมฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกที่พบกับปารากวัยและก็เวเนซุเอลาในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามอูกาเต้เดินทางกลับมาที่แมนยูตั้งแต่เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาแล้วก็มีชื่ออยู่ในทีมในเกมพรีเมียร์ลีกที่จะบุกไปเยือนถิ่นเซนต์แมรี่ของเซาท์แฮมป์ตันวันอาทิตย์ที่ถึงนี้คาดการณ์ครับว่าน่าจะมีลุ้นได้ลงสนามแม้ว่านักเตะจะต้องเดินทางไกลและยังคงไม่มีเวลาซ้อมทำความคุ้นเคยกับเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆมากเท่าที่ควรในครั้งนี้ก็ตามทีนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากครับ